ครับผมก็คลิปนี้นะครับมารีวิวกล้องนะครับ เพราะว่า มีกล้องอยู่ 2 ตัวพอดีนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ แล้วก็มีคนถามมา นานแล้วแหละก็เยอะด้วยว่าระหว่าง Nikon นะครับกับ Olympus ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ผมมองว่าดีทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทีนี้ถ้ามันดีทั้ง 2 ตัวเนี่ย ก็เลือกทรงครับเลือกทรงเลือก ที่ชอบเลยนะครับ แบรนด์ที่ชอบเลย นะครับ ดีเหมือนกันนะครับ ไปดูภาพกัน ตัวนี้ผมเอาฐานเล็กมาใส่นะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อที่บนโต๊ะมันจำกัดนะครับ ก็ไปดูภาพกัน นะครับ ตัวนี้เป็น ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ มาดู ทั้งสองตัวเป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ นิคอนนะครับนิคอนกำลังซูมนะครับ เริ่มต้นที่ 0.8 นะครับ แล้วก็จะไปจบที่ 5x นะครับ ส่วนตัว Olympus SZ51 ครับ กำลังซูมเริ่มต้นที่ 0.8 เช่นกันครับ แล้วก็ไปจบที่ 5x เช่นกัน เฮ้ย ไปจบที่ 4x นะครับ จบที่ 4x ที่ว่า 4x 4x นะครับ ภาพกำลังขยายก็จะอยู่ที่ 40 เท่านะครับ อยู่ที่ 40 เท่า แล้วแต่คู่ตานะครับ ถ้าเกิดว่าคู่ตาเป็น 20x กำลังขยายก็ เอา 20 ไปคูณ 4 นะครับ ก็จะได้ 80 เท่า ตัวนี้ 10 ไปคูณ 4 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ 40 เท่า ส่วนตัวนิคอนตัวนี้นะครับ กำลังขยายเขาได้ตัวกล้อง 5x นะครับ มาส่อง กับคู่ตา 10x นะครับ ก็จะได้อยู่ 50 เท่า นะครับ ที่ว่า 5x 5x คือ ที่ว่า 5 เท่าเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเราถอดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราส่องเข้าไปเนี่ย แล้วจะเห็นภาพนะครับ ใหญ่ประมาณ 5 เท่า 5 เท่าของ ตัวแผงบอร์ดตัวเนี้ยนะครับ เล็กๆตัวนี้ อย่างตัวนี้ ก็มาดูครับภาพว่า เริ่มต้นที่ นะครับ 0.8 เนี่ย ก็คือว่า 8 เท่า 0.8 คูณ 10 อ่ะ มันก็ได้ 8 เท่า ไปดูภาพเริ่มต้นที่ 8 เท่าพร้อมๆกัน นะครับ แล้วก็ไปดูภาพจบพร้อมๆกันว่าเป็นไง เริ่มต้น จากนิคอนก่อนเลยนะครับ ได้ดู
โอเคค่ะ
ตัวนี้เป็น Nikon นะครับ นี่ กล้องตัวนี้ ได้ทำการ calibrate แล้วก็ล้าง clean เรียบร้อยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ เอามารีวิวให้ดูกัน ผมจะเริ่มซูมที่ตัวกล้องแล้วนะ มาดูครับ ภาพ ตอนส่องจริงๆเนี่ยก็ ภาพชัดคมใสทั้ง2ตัวเลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลย นี่ตอนนี้คือซูมแบบสุดแล้วนะครับ ภาพโอเคมากๆเลย นะครับ ต่อไปนะครับมาดู Olympus นะครับ SZ51 ตัวนี้นะครับ มาดูภาพเริ่มต้นที่ 0.8 ครับ แผงบอร์ดที่เอามาทดลองให้ดูกันก็จะเป็นแผง ชนิดเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มซูมไปให้ดูนะ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ความสูงเรื่องของความสูงก็ ดูแล้วความสูงเท่าๆกันเลยนะครับ ใน Service Manual เขาเท่าๆกันเลย ส่องจริงความสูงก็เท่าๆกันเลยนะครับ เพราะว่า นี่คือมาตรฐานนะครับ Made in Japan เหมือนกันนะครับ นี่ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ก็พอนะครับ ไม่ติดตามไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรมารีวิวให้ฟังใหม่นะครับ